สวัสดีค่ะ คุยเฟื่องเรื่องประชาธิปไตยสำหรับในส่วนของวันนี้จะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิเสรีภาพ หน้าที่และคุณธรรมของประชาชนในระบอบประชาธิปไตยค่ะ การปกครองในระบอบประชาธิปไตยจะมีความมั่นคงก้าวหน้าเพียงไร ย่อมขึ้นอยู่กับประชาชนในชาติที่รู้จักสิทธิเสรีภาพ การกระทำความรับผิดชอบ และมีคุณธรรม ความสำคัญของสิทธิเสรีภาพหน้าที่และคุณธรรมของพลเมือง ก็จะมีดังต่อไปนี้นะคะ สิทธิหมายถึงอำนาจหรือผลประโยชน์ที่ได้รับการคุ้มครอง และรับรองตามกฎหมาย สิทธิที่เป็นสิทธิเฉพาะบุคคล ก็จะมีสิทธิในชีวิตและร่างกาย สิทธิในเคหสถาน สิทธิในครอบครัว สิทธิในการประกอบอาชีพ สิทธิในชื่อเสียงและเกียรติยศนั่นเอง ส่วนที่เป็นสิทธิเกี่ยวกับทรัพย์สิน ซึ่งหมายถึงสิทธิที่มีเจ้าของอยู่ในทรัพย์สินนั้นโดยถือกรรมสิทธิ์ และสามารถใช้ประโยชน์ใดๆก็ได้ ตามที่เจ้าของทรัพย์สินต้องการ เช่น สิทธิในการให้ผู้อื่นเช่าบ้านของตนเอง สิทธิในการขายที่ดินของตนเอง การใช้สิทธิของบุคคลก็จะมีดังนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้สิทธิ์ต้องเป็นไปตามขอบเขตและหลักเกณฑ์ หลักการของกฎหมายที่กำหนดเอาไว้จะละเมิดมิได้ สิทธิบางอย่างเป็นสิทธิเฉพาะตน ผู้มีสิทธิ์จะต้องใช้ด้วยตนเองเท่านั้น มอบให้ผู้อื่นไม่ได้ เช่น การใช้สิทธิเลือกตั้งนั่นเองค่ะ สิทธิบางอย่างอาจจะมอบได้ หรือว่าแต่งตั้งผู้แทนก็ได้ เช่น การเบิกถอนเงินจากธนาคาร ลำดับต่อไปคือเสรีภาพของประชาชน เสรีภาพหมายถึงความเป็นอิสระของบุคคลที่จะกระทำการต่างๆได้ตามความต้องการของตนโดยไม่ละเมิดต่อผู้อื่นและไม่ผิดกฎหมาย เสรีภาพของประชาชนชาวไทยตามรัฐธรรมนูญมีประกอบได้แก่เสรีภาพในการนับถือศาสนา เสรีภาพในการประกอบอาชีพ เสรีภาพในร่างกาย เสรีภาพในเคหสถาน เสรีภาพในการศึกษาอบรม เสรีภาพในการเดินทาง เสรีภาพในการพูด การเขียน การพิมพ์ การสื่อ เสรีภาพในการรวมตัวกันเป็นสมาคมสหภาพสหกรณ์และพรรคการเมือง เสรีภาพในการชุมนุมโดยสงบโดยปราศจากอาวุธ เสรีภาพในการส่งข่าวสื่อสารทางไปรษณีย์หรือว่าทางอื่นโดยที่ชอบต่อกฎหมาย ขอบเขตจำกัดแห่งสิทธิและเสรีภาพ หากถ้าเป็นขอบเขตควรจะกระทำการโดยไม่ละเมิดในเสรีภาพของพี่น้องประชาชนนั่นเอง สำหรับในส่วนของประเทศไทยสิทธิและเสรีภาพมักจะมอบให้กับประชาชน ลำดับต่อไปคือหน้าที่ หน้าที่หมายถึงภาวะที่บุคคลต้องกระทำหรืองดกระทำตามที่กฎหมายกำหนดไว้ หน้าที่มีความสัมพันธ์กับสิทธิโดยตรง ทั้งนี้ต้องคำนึงว่าเมื่อเรามีสิทธิ์แล้วต้องทำหน้าที่ด้วย หน้าที่ของพลเมืองตามกฎหมายรัฐธรรมนูญมีดังนี้ การดำรงรักษาไว้ซึ่งความมั่นคงของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ การปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข หน้าที่ในการป้องกันชาติบ้านเมือง หน้าที่ในการเคารพและปฏิบัติตามกฎหมายบ้านเมือง หน้าที่ในการช่วยเหลือราชการตามกฎหมาย หน้าที่ในราชการทหาร หน้าที่ในการเสียภาษีอากรตามกฎหมาย หน้าที่ในการรับการรักษาในภาคบังคับ หน้าที่การใช้สิทธิเลือกตั้ง โดยสุจริต หน้าที่ของพลเมืองตามที่บัญญัติไว้ในกฎหมายอื่นๆ ซึ่งมีหน้าที่ดังนี้ ก็คือหน้าที่ของบิดามารดาในการอุปการะเลี้ยงดูบุตร หน้าที่ในการปฏิบัติตามอาชีพที่ตนรับผิดชอบ หน้าที่ต้องปฏิบัติตามสัญญาที่กระทำไว้ หน้าที่ของพลเมืองในระดับท้องถิ่นมีดังนี้ 1. หน้าที่ทางการเมือง เช่น การลงสมัครรับเลือกตั้ง การใช้สิทธิเลือกตั้งผู้แทนในท้องถิ่นของตนเอง หน้าที่ทางเศรษฐกิจ การประกอบอาชีพที่สุจริต การใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ การร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติในท้องถิ่น หน้าที่ในทางสังคม ได้แก่ การประพฤติดี การพัฒนาสังคมให้เจริญก้าวหน้า คุณธรรมพลเมืองในระบบประชาธิปไตย พลเมืองดีย่อมมีคุณธรรมหลายประการ เพื่อจะส่งเสริมความเจริญก้าวหน้าของชาติ คุณธรรมที่สำคัญมีดังนี้ คุณธรรมเพื่อความมั่นคงของชาติได้แก่ สำนึกในบุญคุณของประเทศชาติ เคารพศรัทธาและช่วยทำนุบำรุงศาสนา จงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ คุณธรรมเพื่อพัฒนาตนและสังคม การมีวินัยในตนเอง การเคารพกฎหมาย การมีความซื่อสัตย์สุจริตทั้งกายวาจาและใจ การมีความอดทนทั้ง3ทางคือ อดทนต่อความยากลำบาก อดทนต่อความเจ็บปวด อดทนต่ออุปสรรคต่างๆ และการมีความรับผิดชอบในหน้าที่ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาให้เข้าใจถึงสิทธิและหน้าที่ของตนเอง ปฏิบัติให้ตรงตามหน้าที่และความรับผิดชอบ ยอมรับผิดหากมีความผิดพลาดและหาทางแก้ไขปัญหาต่างๆ การมีความเสียสละในด้านต่างๆ เสียสละทรัพย์ เสียสละเวลา เสียสละความคิด เสียสละกำลังกาย และการมีความมีสามัคคี ถึงพร้อมด้วยความสมานฉันท์ มุ่งเห็นประโยชน์และส่วนรวมเป็นสำคัญ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจคุยเฟื่องเรื่องประชาธิปไตยจัดทำโดยดีเจปอนปอนจังหวัดภูเก็ต เพื่อส่งเสริมการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อย่าลืมกดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ